สวัสดีค่ะด้วยเวลาหานิดๆสกิดสาระกับกะละแมและเก็บตกนะคะ ข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องของพระธุดงค์ที่ปกติเนี่ยพระธุดงค์เขาต้องมารูปเดียว แต่รูปนี้ท่านมาแปลกค่ะ
พระละม่อมพระธุดงค์เมืองพิษณุโลกรูปเนี้ย ตุเลงตุเลงควบรถกระบะเก่าๆบรรทุกกรงสัตว์ ทั้งนกไก่เต่าน้องลิง น้องหมา ต้นไม้ดอกไม้อู้หูหูตะเวนคำไหนจอดรถปูจีวรนอนที่นั่นค่ะ ขนาดตำรวจพระมาเจรจา รับปากจะหาวัดให้อยู่เป็นหลักแหล่ง พระท่านก็ไม่เอา บอกจะขอตลอนตลอนไปตอบแบบ24นี่แหละสาธุ
แหมจะคอมเมนต์ยังไง <laughs> ขอละกันนะคะ ต่อกันด้วยไอเดียแปลกๆ พระอาทิตย์มีดวงเดียวไม่พอ แต่ที่นั่นขอเพิ่มอีกดวงหนึ่งจะได้ไหม
อุ๊ยตายตายกรุงลอนดอนเขามีพระอาทิตย์ดวงที่สองด้วยล่ะค่ะก็แหมช่วงนี้ลอนดอนเขาหนาวหนาวขมุกขมัวสลัวสลัวทั้งวัน บริษัทน้ำส้มก็เลยปิ้งไอเดียไปจ้าง artist ให้คิดทำอาทิตย์ชิงดวงขึ้นมาค่ะ ภายในมีดวงไฟตั้ง60,000หลอด ดอดมาส่องสว่างที่จัตุรัสทราฟัลการ์เนี่ยแหละ โอ้โห มีสาวมันเดินอาบแดด ทั้งที่ดวงอาทิตย์ดวงเนี้ยไม่อุ่น แต่สว่างอย่างเดียวนะคะเนี่ย
เนาะคือเข้าใจปะเราอยู่เมืองร้อนที่เราอยากจะแบ่งให้เขาไปสักครึ่งหนึ่งเลยจริงๆ คนหนาวเขาก็ต้องการไงเอาปิดท้ายไปหวาดเสียวมะ ผักเนี้ยชื่อประหลาดและ ผู้ชายอาจเคืองได้
ที่จุ่มปอยเด้งโดดดึงไปทำข่าวฟาร์มไส้เดือนที่เชียงใหม่วันก่อน ก็เลยรู้สึกว่าทั้งอึแล้วก็ฉี่ของไส้เดือนดินเนี่ย เอามาใส่ต้นไม้แล้วรับรองตัวเอาตัวเอาลูกก็ใหญ่ปะล้ำปะเหลือ แถมปลอดสารพิษอีกต่างหาก โอ้โห ซื้อกันแบบเก็บเองสดๆเลยนะคะคุณพี่
แข็งไหม แข็งค่ะ เนี่ย แข็ง สดด้วยค่ะ ทั้งสดทั้งยาวทั้งใหญ่
แต่ก็มีผักอยู่อย่างหนึ่ง ชื่อเงี้ยจักรจีจักรเดียมที่สุดอ่ะ
ผักอะไรอ่ะ
อะไรนะผักหำหด
หำหดค่ะ
อ๋อ เฮ้ย อย่าจับไม่ได้ถ้างั้นถอยก่อน
ดูเถอะผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่กล้าจับเลย กลัวจับแล้วมันจะเป็นไปตามชื่ออย่างนี้ เอามาถึงคำคมนะคะซดเกาเหลามีแต่ทุกข์หนูขอเม้น มากินเส้นเน้นความสุขกันดีกว่าหม่ำกวยจับสามัคคีเต็มอัตรา สุกุราเบิ่งตาดู ต้มยำลำซิ่งเอ่ยเฮ้ยมันจบอย่างนี้ได้ไงเนี่ย คุณจารุณีสุข <laughs> อยู่ชลบุรีโอ้โห เก่งหรือแถหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะให้รางวัลไปละหมดเวลากะละแมและเก็บตกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
ความสุขทางกาย